หมิงหมิงมาแล้วจ้า
เฮ้ยพี่หมิง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสำรวจอะไร
โลกโลละสิวะ
โลกไดโนเสาร์เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ พี่หมิงจะพาไปดูไดโนเสาร์พันธุ์อะไรบ้าง ไปดูกันเลย หน้าลูกนี่คืออะไร เจ้าไทแรนโนซอรัสหรือเจ้าทีเล็ก
มันไม่ทำอะไรเราหรอ
เขาตัวใหญ่มากเลยตอนนี้เขาไม่เห็นเราหรอกเพราะว่าเราอะ
นั่งลง
อยู่ในโลกจินตนาการ ใช่เฮ้ย เข้าไปสิพี่หมิง เดินเข้าไปเลย เขาไม่กินลูกแน่นอนพี่หมิง หันหน้าหาเขาหน่อยสิ เป็นยังไงบ้าง เฮ้ยอะไรนะ เฮ้ย เสียวอะไรอะดูเดี๋ยวป้าเขาพาเขาไปดูใกล้ๆพี่หมิง โอ้โหดูตัวเขาสิ ตัวใหญ่จริงๆใช่ เป็นไงบ้างพี่หมิง ตัวเขาใหญ่ไหมอะไหน นี่คือแบคิออซอรัสไดโนเสาร์คอยาวที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย
สู้ยังไงล่ะ
อะไรนะ
แล้วมันสู้ยังไงล่ะ
ไม่รู้พี่หมิงลองเดินเข้าไปสิ เข้าไปอีก เข้าไปอีกได้ ไปอีกได้ เฮ้ยก็ตัวใหญ่จริงๆพี่พี่หมิงเข้าไปอีก เฮ้ยโอเคโอเคโอเค ตัวใหญ่จริงๆพี่โอ้ ตัวนี้แบคิออซอรัสเขาเป็นสัตว์กินพืชนะครับ เขาตัวสูง เขาใหญ่มากพี่หมิงดูเท้าเขาสิ
ไหนขอดูคอหน่อย เอ
เฮ
อยาว้กี่เมตรอ่ะ
ยยาวมากใหญ่จริง เดี๋ยวเราจะเข้ามาสำรวจใกล้ๆกันนะเพื่อนๆ ดูจากเล็บเท้าเขาสิ โอ้ เล็บเท้าเขาใหญ่มากพี่หมิง โอ้ดูสิตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องเขาเลยแหละพี่หมิง พี่หมิง ป๋ามาใต้ท้องเขาแล้ว อุ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
มาใต้ท้องเขาเลยดูสิ อุ้ยตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องเขาพี่หมิง เป็นไงบ้างความรู้สึกอยู่ใต้ท้องเจ้าแบคิออ เฮ้ย
อุ่น
อุ่นเหรอป๋าว่ารีบออกไปดีกว่าไม่งั้นเขาเหยียบเราแน่เลยไปเร็ว อุ้ยป๋าตกใจหมดนี่มันเจ้าไทรเซราทอปนี่ไปดูสิอุ้ย ตัวใหญ่มากเลยพี่หมิง เฮ้ยพี่หมิงพี่หมิงระวังระวังระวัง เฮ้ย
ไหนขอดูหน่อย
อุ้ยเขาตัวใหญ่มากเลย
ตา ตาทำไมตามันเป็นแบบนั้นอ่ะ
ก็ตาเขาเป็นแบบนี้แหละแต่ตาเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราลองเข้าไปสำรวจใกล้ๆสิ
สีเหลืองว่าจุด
สีน้ำตาลเลยแหละ เฮ้ยพี่หมิงดูปาก ปากเขาเหมือนนกแก้วแหละ
แต่สีมันไม่เหมือนใช่ไหม
อืมไม่เหมือนไม่เหมือนนกแก้วแต่ดูตาสิดูเขาเขาสิกับปากหูยนี่เป็นการสำรวจไดโนเสาร์ที่ใกล้ที่สุดเลยแหละพี่หมิง นี่เขาอยู่ตรงนี้
เนี่ย
ค่อยๆมองขึ้น เอ้ยตัวใหญ่มากเลยอะเจ้าไทรเซราทอปสามเขาดีนะเขากินพืชเนี่ยไม่งั้นเราเข้าใกล้เขาไม่ได้นะเออแต่ป้าลืมไปเราอยู่ในโลกจินตนาการพี่หมิง จินตนาการก็คือแบบเรานึกในความฝันไงโหดูที่ตัวใหญ่มากเลยเนี่ยไม่งั้นป้าเข้าใกล้เขาไม่ได้ขนาดนี้นะ โหขา มาก โห โห อุ้ยเขาร้องใหญ่เลยอุ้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 ย เกือบชนกล้องป้าเนี่ย เดี๋ยวเราไปสำรวจอะไรอีกพี่หมิง เราจะไปดูตัวไหนอีก ช้างแมมมอสมันไม่มีในยุคไดโนเสาร์นะช้างแมมมอสน่ะ นั่นมันแองไคโลซอรัสนี่ พี่หมิงลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ
ก็ดูหน่อยได้
อุ้ยก็ตัวใหญ่จริงๆนี่ไง เห็นหรือเปล่า
แต่มันมีหนามอ่ะ
ใช่มันมีหนามเขาไว้ป้องกันตัวไงเขาเป็นสัตว์กินพืชไง
แต่ลูกกลัว
จริงเหรอ อุ้ยไหนป้าลองเข้าไปสำรวจใกล้ๆเขาสิ
ไหม
พี่หมิงไม่ต้องกลัวมันเป็นโลกจินตนาการ ป้าบอกหนูแล้วว่ามันเป็นโลกจินตนาการเราเข้าไปดูได้ นั่นไง หุย พี่หมิงไปอยู่ใต้ท้องเขาได้ไงอ่ะ นี่ไงตอนนี้พี่หมิงอยู่ใต้ท้องเขาอ่ะ หุยตอนเนี้ย ป้าอยู่ตรงหัวเขาแหละพี่หมิง นี่ไงนี่ไง
ระวังตก
รู้แล้วป้าดูอยู่นี่ไงนี่ไงดูสิพี่หมิงเข้าไปดูสิ ก็ไปดูใกล้ๆสิพี่หมิงดูตาเขาสิปากเขาเหมือนนกแก้วเลยอะเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เอ้ยพี่หมิงอย่าเข้าไปใกล้ขนาดนั้นขยับออกมาอีก เอ้ย เฮ้ยพี่หมิงอย่าไปจิ้มกันนะนั่นมันแหลมมากเลยนะนะ <laughs> เฮ้ยป้าว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันด้วยดีกว่าตัวเขาเนี่ยมีเปลือกกระดองเหมือนเต่าเลยพี่หมิงรู้ไหม
มันเต่าหนามมากกว่า
ใช่เขาไปป้องกันไงป้องกันตัวเวลาพวกสมมุติว่าเขาต่อสู้กับ อะไรนะเจ้าทีเล็กอย่างเงี้ยเขาจะได้สู้ได้ไงป้องกันตัวเองได้ด้วยไงและตรงหางเขาก็จะมีลูกตุ้มไหม อุ้ยป้าลืมไป ตรงหางเขามันจะเป็นเหมือนลูกตุ้มเนี่ย เอาเขาก็จะเอาไว้ฟาดไงฟาดเจ้าทีเล็กไง
เขาจะฟาด
ใช่เขาจะฟาดอุ้ยลบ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 อุ้ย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 ระวังระวัง อุ้ยดูสิดูสิโอ้ยใหญ่มากเลยใช่นี่มันเจ้าพาราโลสอะไรนะโลฟัสนี่ อุ้ยดูสิสีเขาสวยมากเลยอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวเขาจะต่อสู้ยังไง
อุ้ยเขาเขามีแต่วิ่งอย่างเดียวพี่หมิงก็สู้ใครไม่ได้หรอกเขากินพืชไปดูใกล้ๆไปเร็ว สีสวยมาก
ไม่
สีสวยมากเลยอ่ะพี่หมิงลองเข้าไปสิน่ารักออกดู
น่ารัก
เขาร้องอะเห็นไหมนะ อุ้ย เห็นหรือเปล่าป๋าพาเข้าไปดูใกล้ๆกัน
แต่ผิว มันนิ่ม
ใช่ไหม โอ้ยร้องใหญ่เลยพี่หมิง อุ้ยหลบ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 เขาหน่อยหลบเขาหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูตาเขาสิ อุ้ยนี่เป็นการ
ไหนคะตา
ดูไดโนเสาร์ที่ใกล้ที่สุดเลยดูเปล่า
โอ้ย
ดูขาเขาสิโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังเอ้ยดู
โอ้ย
สิดูตรงหัวตรงท้าย
ไปดูตรงหางได้ไหม
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เหมือนอยากกระหางตุ๊กแกเลยพี่หมิง ตัวใหญ่จริงๆ โอ้ โหร้องใหญ่เลย เนี่ยปากเขาเหมือนเป็ดมากเลยนะพี่หมิงรู้เปล่า
ไหนปาก ปากเขาเหมือนที่ปุ่น
อะไรนะ
ปากเขาเหมือน
ปากก็เหมือนฮิปโป
ปุ๊บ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 
โอ้ยนี่ก็ว่าไปงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูพาเพื่อนๆไปดูสัตว์อะไรต่ออีกไดโนเสาร์พันธุ์อะไรต่อ
ไม่ดูเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยเป็นพันธุ์อะไรนี่มันคือ
ลูกเย็ก
เจ้าเทอราโนดอน นกยักษ์ที่เราวิ่งหนีไงโอ้ยตัวใหญ่มากพี่หมิงโอ้ยดูสิพี่หมิงลอง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะคาบเรานะ
อะไรนะ
มันจะคาบเรา
เอ้ยมันจะคาบเราไหนพี่หมิงลองไปที่มันเป็นโลกจินตนาการรู้ไหมเจ้าเทอราโนดอนเนี่ยเราวิ่งหนีกี่รอบแล้ว
สี่รอบ
เอ้ยดูสิเขาตัวใหญ่มากเลยป้าก็กลัวเหมือนกันนะ เฮ้ยดูสิดูสิ โอ้ยดูฟันเขาดูปากเขาพี่หมิง
ขอไปดูห่างเขา
แหลมมากได้ไป
พาไปดู
ไปไปดูหางเขา
ลอดใต้เขา
ได้ไปพี่หมิงเดินไปก่อนเลยไป เฮ้ยระวังเอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่หมิงไปอยู่ใต้หางเขาแล้วลูกอ่ะป๋าก็กำลังจะเข้าไปอุ้ยดูสิ เราหลบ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  โอ้ย ไหนมาดูข้างหลังเขาสิ อุ้ยพี่หมิง หางเขานิดเดียวเองอ่ะ อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังเขานั่นเนี่ยพี่หมิงแต่ดูปีกเขาอะ โอ้ใหญ่มาก พี่หมิงออกมาเร็ว เฮ้ย ดูสิดูสิดูสิ เฮ้ย ป้าว่าเราไปดูกูอื่นกันดีกว่าป่าก็เริ่มกลัวแล้วแหละ <laughs> ไปแล้ว
กลัวหามานะ
เราจะไปดูอะไรต่อทีเนี้ย
อย่าลืมกดติดตามช่องอาหมิงหมิงทีวีด้วยค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดด้วยค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยค่ะปุยปุย
ครับ ไดโนเสาร์ก็ไม่มีจริงหรอกนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้เป็นแค่โลกสมมุติจินตนาการเฉยๆ ไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปนานแล้ว ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับ ยังไงเจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
บ๊ายบายปุยปุย
บุยบุย